สวัสดีครับต้อนรับ ทุกคนเข้าสู่ช่องคนไทโคกาลจักรนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนานะครับ วันนี้จะเป็นพิธีเปิดนะฮะเป็นพิธีเปิดของ โครงการ พัฒนาและยกระดับนะ ประเพณีบุญคุณลาน นะครับสืบสาน ตำนานข้าวอินทรีย์ นะฮะวิถีวัฒนธรรมยโสธรนะครับ วันนี้จะมีท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มาเป็นประธานเปิดในวันนี้นะครับผม นะฮะก็จะมีขบวนของ เกวียนโบราณนะครับ ขบวนของเกวียนโบราณแล้วก็ริ้วขบวนถือว่า โอ อาร์ มากๆเลยนะครับนะ อลังการมากๆในพิธีเปิดวันนี้นะครับ ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นะผมก็จะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศนะฮะ ในขบวนแล้วก็บริเวณงานเลยนะครับ นะฮะ จะเห็นได้ว่าทุกคนตอนนี้การแต่งกาย อาจจะเป็นการใส่ผ้าไทยนะ ชุดผ้าไทยหรือว่าผ้าพื้นบ้านนะครับผม นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศในบริเวณงานเลยนะครับตอนนี้กำลังตั้งริ้วขบวนครับไปเลยครับ นะฮะตอนนี้ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะฮะเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านสุวัฒน์ ฉิมเพชรนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะฮะเดินทางมาถึงบริเวณงาน แล้วก็ท่านผู้กำกับนะฮะพันตำรวจเอกจักรกิจโพกรานนะครับ ก็มาร่วมต้อนรับ คณะของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ ทราบข่าวว่าวันนี้นะก็จะมีท่าน ท่านที่ปรึกษานะท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มาทำหน้าที่เป็นประธานนะฮะ เป็นประธานตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านเวียงวรเชษฐ์นะครับ เดินทางมาถึงบริเวณงาน หน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุมนะฮะ แล้วก็จะมี หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับให้การต้อนรับ
นะครับ ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีวันนี้นะครับได้เข้าประจำที่นะครับ
ก็จะมีสื่อมวลชนนะ
ท่านจะพิจารณาจาก
เพื่อ บันทึกภาพประชาสัมพันธ์
จังหวัดนะครับ และทราบข่าวว่าท่าน
ในงานบุญคูณลาน
วัฒนธรรมจาก
สืบสานตำนานข้าวอินทรีย์
เหนือจังหวัดนะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่
วิถีวัฒนธรรมยโสธรนะฮะท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ทักทาย ขบวนริ้วต่างๆนะฮะ ตอนนี้มี แม่บ้านนะแม่บ้านของ อำเภอชาวอำเภอกุดชุมตอนนี้ท่านเลขานะท่านเลขาวัฒนธรรมครับท่านดรพิจิตรศรีชนะนะครับ เลขา
หัวหน้าส่วนราชการ
สำนักงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านเดินทาง
ขออนุญาตนำเรียนด้วยความเคารพนะครับ
มาร่วมกับคณะนะฮะ ร่วมกับคณะ ที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะซึ่งเดินเข้าเดินเข้าไปในบริเวณงานแล้วนะครับ ก็จะมีการทักทายกับ หัวหน้าส่วนต่างๆนะครับ ก่อนที่จะ ขึ้นบนเวทีกลางนะฮะเพื่อที่จะ ทำพิธีการเปิด
ขอต้อนรับนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับวันนี้นะครับ
นะโครงการพัฒนา ยกระดับสืบสาน
ที่ว่าการ
ประเพณีบุญคุณลาน
กระทรวงวัฒนธรรมเข้าสู่ดินแดนอำเภอกุดชุม
นะสืบสานตำนานข้าวอินทรีย์
ด้วยความยินดี
เมตตา
วิถี
มา
วัฒนธรรมยโสธรนะเป็นแบบต่อไป
นะครับ มาเป็นประธานในพิธี
นะครับเดี๋ยวผมจะ
คุณลานหรือตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธร
ตัดสัญญาณเสียงเข้าไปที่
พร้อมด้วยท่านเลขานุการ
เสียงสดๆในบริเวณงานเลยนะครับ
ไปในสนามกลาง นะครับ พี่น้องเราชาวอำเภอกุดชุมนะครับขอต้อนรับนะครับท่านเวียงวรเชษฐ์อีกครั้งครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับโดยให้การต้อนรับนะครับจากท่านเลขานุการครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกๆหน่วยงานนะครับ นายกเทศมนตรีมงคลชื่นตานะครับพร้อมด้วยท่านพ่อกำนันแสงอาทิตย์ชื่นตาครับท่านผอเด่นชัย
วัฒนธรรมของพวกเราชาวยโสธร ด้วยขบวนสิบขบวนที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ขบวนแรก เป็นขบวนตำนานข้าวอินทรีย์นะครับโดยเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนานะครับคนถือป้ายสาวเนตรภามูรศรีวัฒน์ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ช่วยงานด้านแผนงานซึ่งวันนี้ขบวนที่หนึ่งนะครับนำและอำนวยความสะดวก และ สร้างสรรค์งานโดยท่านนายกเทศมนตรี ตำบลกุดชุมท่านมงคลชื่นตาครับ
ครับผมท่านผอเด่นชัย
สุภัสสรศรีวสุด นะครับและนางสาวประภัสสรมาศขาว ส่วนผู้ถือป้ายขบวน นายธันวาแก้วกัญญาและนางสาวสุภาลินีมาเรือนครับ
ขบวนที่สามครับท่านผอเด่นชัยครับขบวนบูชาข้าวจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับท่านสนิทซอกงพร้อมด้วยท่านกำนันถวายสุขบัตรครับ
และ ครับผม ตอนนี้ประยุทธ์บุญทวี
ที่สี่ครับกำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณลานจัดงานครับขบวนกุ้มข้าวใหญ่ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโนนเปือยครับนำโดยท่านนายกประสาทกองศรีมาพร้อมด้วยท่านกำนันเข็มชาติม่านขาวครับท่านผอเด่นชัยมาในชุดผ้าไทยสีน้ำเงินสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับติดตามด้วยขบวนนางรำใน ผ้านะครับชุดผ้าพื้นเมืองสีชมพู
ครับ
ผ้าถุงสีน้ำตาล เข้มครับ
ปราสาทข้าวสวยสดงดงามอลังการผู้ถือป้ายนางสาววิไลลักษณ์บุญทรัพย์เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเด็กผู้ถือป้าย
ครับผม ผ้าไทยสีน้ำเงินนะครับสีฟ้าทะเลคาดด้วยผ้าสบายสวยสดงดงามผ้าพื้นไทยสีขาวนะครับ ขบวนนี้นะครับเป็นขบวนสู่ขวัญข้าวครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้งครับท่านนายกจักริดศรีวรงค์ติดตามมาด้วยท่านพ่อคุณพ่อกำนันบุญมีกาลจักรครับท่านผอดีใจ
ผู้ถือป้ายนะครับผู้ถือป้ายของห้วยแก้งนางสาวรุ่งมณีสามารถตำแหน่งนักวิชาการพัสดุชำนาญการและผู้ที่ถือป้ายขบวนว่าที่ร้อยโทมิตรชานนท์สีเข้มตำแหน่งนักวิชาการสุขาภิบาลชำนาญการ
ตอนนี้อยู่ในริ้วขบวนที่หกครับทุกท่านครับขบวนของพระแม่โพธิ์ศพครับกำลังจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณมณฑลพิธีนะครับขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองแหนครับนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
และผู้ถือป้ายขบวนนายอภิวัฒน์พลศักดิ์ขาวและนายสิทธินนท์บุญศรีครับ
ครับผมแต่ละริ้วขบวนได้จัดแต่งริ้วขบวนอย่างสวยสดงดงามมีการแต่งตัวแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยพื้นเมืองของแต่ละท้องถิ่นของแต่ละตำบลนะครับซึ่งประกอบไปด้วยผ้า
ถือว่ามีความเคารพนับถือ
ครับ
กับพระแม่โพธิ์ศพเป็นอย่าง
นำขบวนโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามครับท่านร้อยตำรวจตรีชัยโยคำแสนนะครับคุณพ่อกำนันสุพจน์คำแสนเช่นเดียวกันครับริ้วขบวนที่เจ็ดครับขบวนข้าวอินทรีย์ครับ
ครับ ผู้ถือป้ายของตำบลโพนงามนางสาวพิพาวดีศรีหามาศตำแหน่งพนักงานจ้างและผู้ถือป้ายขบวนนายต้อมตำแหน่งพนักงานจ้าง
ท่านคุณพ่อกำนันสวัสดิ์ศรีวงราชครับขบวนที่แปดครับขบวนผ้าฝ้ายผ้ายกดอกองค์การบริหารตำบลกำแมดครับ
เป็นผ้าที่มีความสวยสดงดงาม
ครับผม
สมแล้วที่ท่านได้ชื่อว่าผ้ายกดอกผู้ถือป้ายนางสาวพิกุลทองบุญทศตำแหน่งจ้างเหมาบริการผู้ถือป้ายขบวนนายเอกพลแก่นจำปาตำแหน่งผู้ช่วยนายช่างไฟฟ้านางสาวณัฐนิชาเทพมณีตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิ
ครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลคำน้ำสร้างนำโดยท่านนายกบรรดลศรีชนะคุณพ่อกำนันประหยัดชื่นตาครับขบวนที่เก้าขบวนทอเสือหกจากองค์การบริหาร
สู่วิธีนางสาวแพรวรดาโพธิสารนักเรียนเป็นเป็นหมู่เก้า นะครับต้องกราบประทานอภัย นางสาวแพรวณดาโพธิสารผู้ถือป้ายขบวน เด็กหญิงพันธิรา งามวง และเด็กหญิงโยสิตาวังพระห้า
ครับผมริ้วขบวนคือทอเสื่อกกนะครับ มีขบวนสวยสดงดงามมาในชุดผ้าไทยแขนยาวนะครับสีแดงเลือดหมู ผ้าถุงสีน้ำเงินน้ำ
ลานที่อยู่หน้าพระบรมรูปรห้าเรานั้น
ครับผม
เป็นลานที่กว้างใหญ่
ครับผม
แต่ตอนนี้
ครับแคบไปเลยทีเดียวครับ
เริ่มมีขนาดคับแคบและเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเจน
ครับผม อีกหนึ่ง
ก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องชาวอบตทั้งสิบนางสาวสุปราณีมีสิทธิ์ตำแหน่งนักวิชาการการเงินและ บัญชีปฏิบัติการครับ ขบวนผลไม้นั้นถือว่าเป็นอีก
ให้กำลังใจทั้งสิบขบวนด้วยนะครับ
ครับโอกาสนี้ขอนำพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกุดชุม ได้เข้าสู่ช่วงของพิธีการราชการอำเภอกุดชุม ได้เข้าสู่ช่วงของพิธีการ ขอกราบเรียนเชิญท่านพิธีกรทั้งสองด้วยความเคารพครับ
กับงานสืบสานประเพณีงานบุญคุณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระผม นายไพบูลย์พรรษาตำแหน่งประธานสภาเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนาทำหน้าที่พิธีกร
ค่ะและดิฉันค่ะดรโสภิยดาอุ่นตาบนกุดชุมพัฒนาค่ะทำหน้าที่พิธีกรค่ะ
ครับเราสองคนจะทำหน้าที่พิธีกรในช่วงพิธีเปิด ก่อนอื่นวันนี้พี่น้องชาวอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรทุกคนนาให้เกียรติเพื่อมาร่วมในพิธีเปิดโครงการพัฒนาและยกระดับงานสืบสานประเพณีงานบุญคุณลานตำนานข้าวอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรมยโสธรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ครับลำดับต่อไปรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้กล่าวต้อนรับ กราบเรียนเชิญท่านครับ วัฒนธรรมประจำที่ ที่โพเดียม
ที่ปรึกษารัฐมนตรี
คณะท่านผู้มีเกียรติลุกลุกด้วยนะครับ
ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่เคารพอย่างสูงกระผมนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ในนามตัวแทนข้าราชการ พ่อค้าประชาชนและเครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ขอขอบพระคุณท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนา และยกระดับงานสืบสานประเพณีบุญคูณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้กระผมใคร่ขอนำเรียนข้อมูลพื้นฐานและวิสัยทัศน์ในการพัฒนาจังหวัดยโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์เมืองแห่งวิถีอีสานเพื่อทราบพอสังเขปดังนี้ จังหวัดยโสธรแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า อำเภอ เจ็ดสิบแปด ตำบล แปดร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน ยี่สิบสาม ชุมชน ประชากรราว ห้าแสน กว่าคน จังหวัดยโสธรเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมประเพณีที่มีการสืบสานรักษาและพัฒนาต่อยอดมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน และสามารถพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับจังหวัดและประชาชนในพื้นที่ แล้วจังหวัดยโสธรยังมีความโดดเด่นและงดงามด้านประเพณีบุญคูณลานหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบุญกุ้มข้าวใหญ่หรือบุญคูณข้าวที่มีความสนใจและน่าดึงดูดใจให้ผู้คนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดยโสธรอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งกำหนดยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมพัฒนางานประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น คือประเพณีประเด็นยุทธศาสตร์ที่สองส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมประเพณีและการค้าการท่องเที่ยวจากวิสัยทัศน์ภารกิจและยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดยโสธรสามารถใช้เป็นแนวทางในการสืบสานรักษาและต่อยอดงานประเพณีบุญคูณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรให้เกิดการนำทุนทางวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดคุณค่าทางสังคมและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชนท้องถิ่นได้เป็นอย่างดียิ่งในโอกาสนี้ชาวจังหวัดยโสธรข้าราชการพ่อค้าประชาชนและเครือข่ายทางวัฒนธรรมขอต้อนรับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วยความยินดียิ่งและขอขอบพระคุณท่านที่ให้การสนับสนุนในการพัฒนาและยกระดับงานด้านศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดยโสธรด้วยดีเสมอมากราบขอบพระคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณ
ดรพิจิตร ศรีสุวะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะคณะผู้ติดตามท่านวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดที่มาร่วมกิจกรรมงานในวันนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนของจังหวัดกระผมนายสรฤทธิ์ สมพงษ์นายอำเภอกุดชุมในนามของชาวกุดชุมจังหวัดยโสธรขอขอบคุณท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาและยกระดับงานสืบสานประเพณีบุญคูณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวิถีวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ รวมทั้งมีการใช้สื่อในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้และการจัดงานในทุกช่องว่าการกระทรวงวัฒนธรรมประธานในพิธีได้กรุณาเปิดโครงการพัฒนาและยกระดับการสืบสานประเพณีบุญคูณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
หน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และผู้บริหารสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่นและองค์กรภาคธุรกิจเอกชนที่เกี่ยวข้อง ท่านประธานสภา วัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ในวันนี้กับผมเวียงวรเชษฐ์ ซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับมอบหมายจากพระท่านอิทธิพลคุณปึ้ม ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ให้มาเป็นประธานเปิดงาน บุญคุณลาน ในวันนี้ เมื่อสองปีที่ผ่านมาผมก็มาร่วมงาน ก่อนอื่นผมจะขออนุญาตทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ได้ปรบมือพร้อมๆกันเพื่อความสวยงามของวันนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ ผมไม่นึกไม่ฝันว่า จังหวัดยโสธร แม้จะอยู่อำเภอคืออำเภอกุดชุม ก็ยังสามารถรวมหมู่เหล่าข้าราชการและพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายมารวมกัน แล้วการแต่งตัวสวยงามอย่างนี้นะมันจะหาได้ยาก ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวต้อนรับผมเมื่อสักครู่นี้ว่าก็ต้อนรับทุกท่านว่า งานบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรก็เป็นงานใหญ่ ซึ่งชาวต่างชาติมาเกือบทั่วโลก สิ่งที่สวยงามอย่างนี้เป็นสิ่งที่หายาก กระทรวงวัฒนธรรมเราอยาก จะรักษาสิ่งดีๆเอาไว้เป็นอย่างดียิ่ง ในวันนี้ท่านผู้ตรวจโกวิท ภกามาศครับ ซึ่งท่านจะเป็นอธิบดี รอโปรดเกล้าเท่านั้นเอง แล้วท่านก็ได้ฟังแล้วว่าท่านในอำเภอได้รายงานว่าได้รับงบประมาณจากกระทรวงวัฒนธรรมมา ล้านกว่าบาท ท่านจำไว้นะท่านอธิบดีนะ ปีหน้าอย่าให้ต่ำกว่านี้นะ เพราะเป็นสิ่งที่สวยงาม อะไรก็ตามที่สิ่งดีๆงามๆในอีสานอยากให้รักษาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอนำเรียนเป็นภาษาอีสานว่า การแต่งงานตั้งแต่กี้นี่ ผู้เฒ่าผู้แก่สอนว่าการแต่งงานนี่ การกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อน สามค่ำแล้วเมียแก้วจังค่อยกิน เดี๋ยวนี้มันเพี้ยนแล้ว การกินข้าวให้เมียแพงกินก่อน เหลือแต่ก้างผัวแก้วจังค่อยกินพนวา มิฉะนั้นแล้วสิ่งใดที่ดีๆงามๆอยากให้รักษาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุญคูณลานนี่เป็นบุญที่ดีที่สุด บุญคุณเขานี่ ไม่มีพืชชนิดไหนในโลกนี่ปลูกง่ายเกินข้าวข้าวไปสักอย่าง เขานี่ขอให้มีน้ำมีปุ๋ยหว่านลงดินแล้วเป็นก้าเง่าแน่หลกขึ้นมาตัดทั้งหากตัดทั้งใบทั้งเตะทั้งถีบทั้งจับหัวแดกลงตมก็ได้เกี่ยวอยู่ เพื่อเพื่อสิกำกำโยนบับเขาแก่ให้หน้าได้เกี่ยวพ่อมูกับนี่ก็ได้ แต่ว่าแนวยากมันอย่างแนวยากมันไปจ้างคนมาดำหน้า คันไปจ้างปั๊บสิก็ตรวจสอบประวัติผู้มาจ้างซะก่อนว่ากินข้าวกับลาบงัวจักเทียบ่ปะนะ คันว่ากินข้าวกับลาบงัวบ่ไป บัดสิไปนะมีรถมารับตู้ข่อยบ่ละเพิ่นว่าอีก ดำไปดำมายังเว้นมีของหวานบ่เพิ่นยังว่าอีก ดำไปฮอดหาโมงแรงทิมมัดก้าทวนหมดเวลาเพิ่นว่า คันเชต่อล่ะมีโอบ่เพิ่นว่าอีก บัดสิเมื่อเพิ่นบ่มีแนวทรงทางที่เพิ่นยังว่าอีก มาดำหน้าข้าวเดียวก็หลงทางเมีย คนรุ่นใหม่กินข้าวกินปลากินที่ไหน ท่านก็รู้ ที่จริงของดีที่สุด สู่ปั้นข้าวจี้บ้านเฮาบ่ได้ ปั้นข้าวจี้นี่มันเป็นอาหารสำเร็จรูปสิกินเป็นอาหารข้าวก็ได้กินเป็นอาหารหวานก็ได้ คันสิกินเป็นอาหารข้าวจี้สุกแล้วเอาไข่มาทา คันสิกินเป็นอาหารหวานก็ดึงไม้มันออกยัดน้ำอ้อยใส่โบกมันน่ะนะ ตั้งแต่ฝรั่งเห็นว่าได้ข้าวกับหวานในป๋องเดียวกัน มีแต่ลาวบ้านเฮาเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานบั้งไฟ คนรุ่นใหม่รู้แต่ว่า <coughs> มีงานบุญบั้งไฟแต่ไม่ได้รู้ตำนานคำว่าบุญบั้งไฟเมื่อก่อนพญาแถนนี่เคยโกรธมนุษย์ ตกหลายก็จมให้พญาแถนฝนบ่ตกก็จมให้พญาแถน ทรงผู้ใดไปรบไปสู่พญาแถนบ่ได้ลงทรงพญาปวกขึ้นไป ไปจ่อบัลลังก์พญาแถนหักมุนลำหับ เมื่อหักแล้วจังไดพญาแถนนี่ทรงมาถือให้เจ้าจูดบั้งไฟขึ้นมาได้ข่อยจังสิทรงลงมา ปีหนึ่งพญาแถนนั้นเครียดให้มนุษย์ ก็เลยมาลงมาแต่งตัวมาสิมาฆ่ามนุษย์ตายเหมือนพอมนุษย์ปากเป็นโพด ท่วมกระจมแรงกระจม พอดีมายืนอยู่ฟังหนอง บ่หอยก็เลยถามว่านี่มันผู้ไหนมันข้าพระเจ้าคือพญาแถน สิลงมาอย่างมันนี่สิมาฆ่ามนุษย์ตายหมด ทางบ่หอยก็เลยว่าโอ้ยมนุษย์พญาแถนเลยจะไปซ่าเจ้าปากมนุษย์ตั้งแต่ก้นข่อยข้าเจ้าก็พากันจูบดอกพนวา นี่คือเขาจูบก้นหอย เห็นว่า เฮานี่บ่ได้ตายย้อนบักหอยนี่เด้ผมสิบอกให้ มีสิ่งดีๆงามๆหลายอย่างที่เราควรศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก่อนจะมางานนี้เนี่ย ผมได้ไป บ้านท่านเลขาพิจิตร มู่ยังเพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาไว้ ที่เพิ่นร้อยกว่าไร่อยู่หั่น โคกนี่มีเห็ดโคกนั่นมี ต้นไม้ต้นยังทุกชนิด ผมเลยนำเรียนท่านพิจิตรกับสทต้องลูกชายนี่ว่า จะให้ดีที่สุด ข้าวปลอดสารพิษเนี่ย ผมแนะนำจุลินทรีย์ตัวใหม่ชนิดหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เขาเรียนว่าสิ่งดีๆงามๆอย่างนี้เนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่เราจะรักษาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พูดง่ายๆว่าผมเคยมาสัมมนาเรื่องบุญบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรจะให้ขยายยิ่งใหญ่ก็มาโดนโควิดซะเราไม่ว่ากัน แต่ท่านทราบไหมว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้เป็นร้อยกว่าโดสแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นสิ่งที่ท่านทำดีที่สุดให้พี่น้องประชาชนนะครับถนนหนทางดี จ่ายคนละครึ่งเจือจุนเทิดทูนสถาบันสิ่งเหล่านี้คือคนไทยเรา รักกัน ท่านพี่น้องที่เคารพครับ ขอขอบคุณที่ทุกส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษาองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นตลอดจนพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมตามโครงการในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผม ขอเปิดโครงการพัฒนาและยกระดับ งานสืบสานประเพณีบุญคูณลานตำนานข้าว อินทรีย์วิถีวัฒนธรรมโสธรประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ